สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูอาการที่ผึ้งไม่ยอมแยกรังนะครับ เป็นยังไงนะครับ อาการแบบนี้นะครับ นางพญา ต่างตัวต่างไม่ยอมแยกรังออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนางพญาตัวเก่าหรือว่าตัวใหม่นะครับ ไม่ยอมแยกรังออกมานะครับ ก็เลย เปิดศึกแย่งชิงรังนะครับ โดยการกัดนะครับ นี้นะครับ ลงตกตาย เป็นจำนวนเยอะนะครับ สองสามวันแล้วนะครับ ไม่ยอมแยกนะครับ ตั้งแต่เห็นมาเกาะกลุ่มก็ประมาณสัก สามสี่ห้า วันแล้วนะครับ แล้วก็กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ปกติเขาจะแยกรังออกไปนะครับ แต่ว่านางไม่ยอมออกมานะครับ ก็เลยเปิด ศึกแย่งชิงอาณาจักรนะครับ ว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ คอยรู้อีก สามสี่ วันข้างหน้านะครับ ถ้าไม่เจอซากนางพญา ก็ จะทำการแยกหรือไม่นะครับ รอดูกันต่อไปนะครับ เหตุการณ์แบบนี้เราต้องเจอซากนางพญาตัวไหนตัวหนึ่งนะครับ รอดูผลงานหรือว่า รอดูอาการอีกประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ก็อาจจะเจอซากนางพญาตกอยู่หน้ารังแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับดูครับ แย่งชิงอาณาจักรนะครับ นี้นะครับ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมนะครับ โอ้โห ผึ้งงานต้องการที่จะแยกนะครับ แต่ว่านางพญาต่างตัวต่างไม่ยอมออกมา ก็เลย กัดกันนะครับ แย่งชิงอาณาจักรนะครับดุนะครับ อุ้ยไม่ไหวครับไม่ไหว ขอจบคลิปนะครับ เริ่มต่อยแล้วครับ